พาคุณผู้ชมไปช้อปปิ้งส่งสุขส่งท้ายปีกันนะคะกับกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยที่มีการจัดงาน OTOP City สองพันยี่สิบสาม ค่ะ นายชาดา ไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยแถลงการจัดงาน OTOP City สองพันยี่สิบสาม พร้อมระบุนะคะว่ารัฐบาลเร่งขับเคลื่อนให้คนไทยอยู่ดีกินดีส่งเสริมให้ประชาชนมีอาชีพสร้างรายได้ผ่านโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งที่จะสนับสนุนให้ชุมชนพัฒนาขีดความสามารถในการบริหารจัดการและการตลาดเพื่อเชื่อมโยงผลิตภัณฑ์จากชุมชนสู่ตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะทางนี้นะคะเชื่อว่ากระแสไทยซอฟต์พาวเวอร์จะช่วยส่งออกผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาไทยสู่สากลได้โดยจะผลักดันให้ OTOP ของไทยเป็นของขวัญของฝากที่ดีที่สุดจากฝีมือคนไทยซึ่งจะมีการนำสินค้า OTOP มาจัดแสดงให้เลือกซื้อจำนวนมากในระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ